คนขาไม่ดีมาคุดกอไผ่กู
พี่ยุสู้สู้พี่ยุสู้สู้
กอใหญ่ยัง
ยาย เรามาทำยูทูบเบอร์ซะเสียคนเลย
ดูสภาพคนขุดกอไผ่นะคะ อันนี้เราจะแฉ
เอาเราดอกยาไงแล้ว
นางบอกว่านางจะมาขุดไผ่
ดูดูสภาพยูทูบเบอร์
โอ้ยอะไรมันน้อยอ่ะ
พี่ยุ
เฮ้ย
เราห้ามหกนะ
พี่ยุ
อะไรก็แล้วแต่เราห้ามหก
พี่ยุ ยูทูบเบอร์คนดัง
อะไรก็แล้วแต่แก้วห้ามหกนะ
พี่โยเชื่อหนูนาง acting ทำเป็นเมา เดี๋ยวพอไผ่เสร็จนางก็ลุก
นี่เอาให้แล้วนี่เอาไปเลยนี่อันนี้คอยที่เอาก่อนนี่
แต่ไม่เอา
นี่
เนี่ยพี่ตาก็ขุดเสร็จแล้วด้วย
สงสัย
เฮ้ยหายเมาได้แล้วขุดเสร็จแล้วหายเมา
สงสัยบอ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหรอ
จะขับรถ
เอาได้แล้วเหรอ
เอาน้อยเดียว
จะขับรถบอ
เสร็จแล้วเหรอ
อีแม่เอ้ย
โอ้เสร็จจริงๆด้วย
เดี๋ยวมาขวดเจ้า
อุ้ยพี่ระวังขาเจ้าเด้อไปหาเห็ดได้เลย
พอแล้วพี่ยุหนูว่า
หิน
ฮะ
มันเยอะแล้วกอเดียว
คอยที่เอากำ
ไม่เอาเอาให้หมด
อ๋อ
อืมนึกว่าเขาจะพูดให้เขาพูดเอาเอง
เขาไม่ได้พูดให้แกแล้ว
เนี่ยเขาควรให้พี่ต้าวางไว้ส่งให้นะ
นี่เขาพูดให้ฉันก่อนหนึ่ง
อ่าเมื่อกี้บอกไม่เอา
ใครบอก
เนี่ย
ก็เดี๋ยวนี้มันมีต้นหนึ่งแหละ
เมื่อกี้ใครบอกเมื่อกี้บอกว่าไม่เอา
เออฉันเอาแค่ต้นเดียว
เอ้าเมื่อกี้บอกไม่เอา
นั่นน่ะมันมีสามต้นอ่ะ
มีสามต้นเนี่ยยายตั๊กเอาไปกอสามต้น
มายายยายช่วยหน่อย เดี๋ยวก่อน
นี่มาอะไรต้นเดียวต้องเอาอันนี้
รับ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 
อันนี้สามกอต้นกอหนึ่ง
ไม่ของฉัน
อ่ะก็บอกเอาต้นเดียวไง
ฉันจัดก่อนไง
แย่งกันแล้วเว้ยตอนแรกบอกไม่เอา
ต้นเดียว
นี่เอาต้นนี้ไปก็ได้นี่ต้นอันนี้ก็ได้นี่
ฉลาดไหม
ต้นเดียวก็เอา
ให้แกเผื่อมันเหี่ยวมันอะไรมากว่าเราอยากมาอีก
น้ำมาใหม่ อีตอนนั่งกินข้าวบอกฉันไม่เอาฉันเอาแต่กล้วย
อยากได้ไงเห็นสวยเราอยากได้
บอกว่าให้ต้นเดียวก็เอาต้นเดียวเผื่อมันคงมันเหี่ยวอะไรอย่างนี้ก็ไม่ให้
เอาถ่าย
ไม่ให้มันเหี่ยวเลย
ของยายเอาอันไหนคะ
ฉลาดเนาะ
โอ้ยกูตลบก่อนว่าคนเมา
เออ นั่น
นี่ต้นหนึงเนี่ย
เราทำท่าซื่อๆจะเอาลงคลิป
สองต้นพอดีเออนั่นละเออนั่นละ
ปาด
เฮ้ ย
นี่
นี่ล่ะ
นี่
เฮ้ย
สวยงามได้แล้ว
นี่เจ้าก็ได้สองต้นท่อกันน่ะ
บ่หูซะแล้วว่าสาวอันนี้
นี่ได้แล้ว
สาวเขมรขุดกุขุด
เมี่ยนหลายสาวเขมรหลาย
สาวเขมรขุดกล้วยเอ้ยยาย
แหงเยอะ
แกมาดื่มกับฉันมาพี่
ฮุนเซนกับไทยไม่ถูกกันนะเนี่ยมาขุดอะไรก็ไผ่ไทยเนี่ย
พูดน่ะปาด
อุ้ยเขาจะคุดไปปลูกได้ยายตาทำไม
โอ้โห
ก็ปลูกอย่างนั้นน่ะนะ
แกคิดใหญ่อย่างนั้น
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวตัดหน่อยนะจะตัดปลายมันออกหน่อย
มันก็ต้อง
แกเอารากมันหรือเปล่าพี่ตาแกได้เอารากมันปะ
รถใส่ไม่ได้แล้วยาย
เอาละ
เนี่ย
แกจะเด็ดขึ้นมา
เนาะ
เหมือนแกจะ
ทำไม
เนี่ยแกมันไม่มีราก
เอา
พี่ตา
เอาไม่มีเหรอจริงเหรอ
แล้วนี่อยู่
มาลายบอกพี่ตาจะแบกขึ้นรถไฟ
หลาย
แกสับอย่างนี้เลยพี่ตา
เอา
มีอยู่น้อยๆ
นะ
ไม่เยอะนะ
นี่นี่หน่อยเออ
ละมันมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็น
เดี๋ยวตาขุดไม่ได้เกิดอะ
พี่อยู่ระวังขาเด้อ
เจ้านะเอาหัวออกมาสิ
อืม
วันหลังไปถามฮุน
หัวเจ้าอะเนี่ย
พี่ตาวันหลังไปถามฮุนเซนนะว่าเขาขุดกล้วย
มีอยู่มีอยู่
มันต้องตัดต้นมันออกได้นั่น
มันก็เอาเขารถเขาเจ้าบ่ได้หรอกเขาเจ้าต้องตัด
ไม่มันตัดยังไง
พี่ตาว่าเดี๋ยวกูด่าเป็นภาษาเขมรเลย
ก็ไม่ต้องตัดสั้นมากพี่เออ
ไหนเอาแค่ว่าใส่รถได้นะ
เออ ไม่พี่ก็งอเข้าได้ไหมงองอไม่ต้องไอ้นี่โค้งงองอมันเข้าน่ะเสียดาย
อันนี้แบ่งเป็นสองกอนะ
โบราณนะก็เลยอยากได้
นั่นแหละ
ต้นมัน
พี่อยากได้แค่กล้วยแหละ
หนอมัน มันลามไปหมดเลยเนี่ย ถึงว่าหนูอย่าเอากอนี้ออกไง
เริ่มร้อน
มันเยอะไป
ลูกสาวฟูดเฟเกอร์ดูตีนแม่มัน
เอาตาม
นางไม่มีเวลา
ตามอนาถา
ไม่ทำให้แม่เงินไม่ได้
ไม่ต้องทำ
เออทำให้แม่เงินไม่ได้
ฟาดโอ้พี่ยุฟาดสู่
โอ้พี่ยุแรงดีว่ะ
มัน เออสงสัยเราอยากได้
พี่ยุเอากอนี้ไปเลยทั้งนั้นอ่ะ
เออพี่ยุเอาไปทั้งกอ
อยากได้อยากได้
เราอยากได้
เออ โอ้โห
ร้อนที่เป่งเลยวะ
ได้ละ
โน่นยายตาได้แล้วสามสี่
เออ
ไม่ต้องพูดอะไรแกบอกไม่เอา
โกป้าข่อยมาก
ไปแย่งของเขา แล้วเอาลากสวยเลยนะพี่ตา เอาลากสวย
พี่ ยายยายบางทีมาไล่หลัก
ลากสวยด้วยนะอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่อันนี้ไปขุด
แป๊บเดียว
ไม่มีไม่ไม่มี
อันนี้พ่อ
นี่
ทางตายยังไง
เหม็นด้วยกัน
แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นเยอะ
ก็งอก ใช่อย่างเงี้ยยังไงก็
เยอะมากนะ
เออ
งอก
เนี่ยทั่วบ้านเลยเนี่ย
นี่
พี่จะไปปลูก
นี่ยายมาไล่นี่
เอาลากไปด้วย
อ่าตรงอ่าใน
นี่ลากไปด้วย
อย่าไปไล่
ป่า
เอาคืนนี้ดีเลย
เอาไปเลยพี่
ใช่คือพี่ตาเอาลาก
ไม่ได้ปลูกที่เจ้าของ
เนี่ยเอา
ไปด้วยนี่
นี่ลากเนี่ย
รากมันด้วยน่ะหนอทั้งนั้นเลยนะน่ะ
หนูเห็นที่เขาตัด
อืม
น่ะ
ขายแบบเนี้ยเลยมีราก
เออ เอารากมันไปเลยเนี่ย
อภิตาไม่เอาเหรอ
แต่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันด่าสวนเล็ก ๆ เอง
ใช่ มัน
อืม
พี่ต้องมาปลูกใส่กระถางของพี่อ่ะ
ไม่ใช่
มีมีโตะแล้วปลูกสักกระถาง
ถ้าปลูกอย่างนี้นะลามถึงเพื่อนบ้านเลยนะมีปัญหาเลยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหา
เออ เออ
เดี๋ยวเกินสตึกมา
ว้ายนู่นมันโผล่นู่นเลยข้างนอก
ป้า
มันโผล่ไป
มันอะไร
มัน
ทั่วแล้วของหนู
มีป่ามาแล้วก็ปลูกหลังป่า
มันสิยก ขึ้นได้นี่
เออฉันจะไปปลูกตรงนู้นไง
อืม
เออตรงตรงที่มันอะไรลงไปเก็บข้างล่างอัน
มันมีร่องน้ำไง
โอ้ร่องน้ำ
นั่นแหละโอ้ยอย่างเงี้ยนี่
ร่องน้ำ
จะโอ้ขึ้นเยอะเออ
เกิดดีเลย เนาะ
อืม
แบ่งมาพี่อันนี้พ่อ
แม่เดี๋ยวตาอยากกินตาขับรถไปแป๊บเดียว
ขึ้นเยอะ
แบ่งให้พี่ฟ้าพ่อ
อุ้ยไปไปได้ไปเก็บเองเลยไม่ไม่
เจ้าก็ไปแบ่งดูเงื่อนเจ้าคนละ
ไปตัดเอาหนอ
เจ้าสิมาแบ่งอยู่นี่
เอาแบ่งอยู่นี่สิ
เออ
อุ้ย
เอากระบ้าผัวเจ้ามาใส่อะน่ะ
เออ
แบ่งให้พี่ฟ้าพ่อ
ฮะแบ่งอะไรนะ
แบ่งพี่ฟ้าจะซื้อไปน้ำ
ไอ้พี่ฟ้าพี่อยู่รัสซิกแกคน
ตัดให้ไปแล้ว จักเนี่ยเออสักสามต้นเนี่ย
แกก็อยากได้ อืม
ตัดอันนี้ไปให้เรา
โอ้ยแป๊บเดียวแตก
ซื้อคนรถไฟไป
ไม่คนบอกไม่เอา
มีการเปลือง
ได้ได้เฉยเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
มีการแช่ง
ฮะ
ลากมากกว่าชาวบ้าน
ลากสวยกว่าเพื่อนด้วย
บอกว่าไม่เอา
โอ้ยมันร้อนแดดมาเข้าร่ม
หน้าเตะใช่ไหมเขาพูดให้ฉัน
เออ
รถ.